Holiday Inn Osaka หลังจากที่เราเข้าโรงแรมเพื่อวางกระเป๋าเราก็ไปกันต่อยังชินไซบาชิ ถนนคนช็อปโอซากะ รอเดินข้ามถนนโดยมีน้องเป็ดบอกว่าสู้ๆ เสียตังค์แน่นอน เราก็มาถึงชินไซบาชิและกูลิโกะแมน ซึ่งคนถ่ายรูปเยอะมาก ไม่รอช้าครับ เราก็ตามเทรนนั่นแหละ <laughs> เขาถ่ายเราก็ถ่ายกัน นี่เจอ เดอ เรียบร้อย แล้วก็คอแห้งนิดหน่อยครับ สักกรึบดีไหมเนี่ย นี่คือรูปที่คุณสรชัยตั้งใจยืนรอถ่ายประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ของจริงจะเห็นเป็น 3D นะครับ ทะลุออกมาเลย น่ารัก สุดๆ ย่านนี้จริงๆชื่อโดทงโบรินะครับ ลืมบอก และอาหารมื้อแรกในโดทงโบริก็คือจางๆ ทาโกยากิ <laughs> ยังไม่หนำใจครับ เขาบอกว่าคุณกินผิดร้านแล้ว คุณต้องไปกินร้านนี้ ทาโกยากิอันดับหนึ่งของโดทงโบริ อร่อย หลังจากนั้นเราก็มาต่อคิวกันอีกชั่วโมงหนึ่งครับ เพื่อกินราเมงข้อศอกกดก็ไม่ค่อยเป็นฮะ ก็เลยได้แบบเบสิกมากิน แต่ก็บอกเลยว่าอร่อย เกร็ดความรู้ครับ น้ำซุปขาวๆแบบนี้เราจะเรียกทงคตสึซึ่งแปลว่ากระดูกหมูนะครับ ไม่ใช่ทงคัตสึที่แปลว่าหมูชุบแป้งทอด ผมก็เรียกผิดๆถูกๆยันมาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ และอยู่ๆคุณจินตหาก็บอกอยากขึ้นอันนั้นจังเลย นี่ อันนั้นที่ว่า มันคือกระเช้าที่สูง 77 เมตร ให้ตายเถอะโหผมถ่ายรูปนี้ไปก็มือสั่น <laughs> นี่สุดท้ายก็ได้มาขึ้นจริงๆ กระเช้านี้มันไม่หยุดรอเรานะครับ เราต้องขึ้นขณะที่มันเคลื่อนที่จองขั้นแหลนและจูดี้พร้อมแล้ว ไปเลยโกโก้ คุณพี่พนักงานก็ได้แต่บอกว่าโชคดีนะ เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาให้ดูครับ ส่วนนี้ก็คือความสูงของมันที่ผมต้องเจอ ตอนนั้นมือไม้อ่อนเลยครับ พูดตรงๆ สูงมาก เดินเล่นกันอีกสักพัก พวกเราก็เดินกลับโรงแรมกันครับ ถนนในช่วงที่จัด World Expo ของโอซาก้าเขาก็ประดับไฟไว้อย่างสวยสดงดงาม เอาเวอร์เลยก็คือเหมือนเดินอยู่ในถนนในความฝันเราเนี่ยแหละครับ มันสวยประมาณนั้นเลยเนาะ แล้วก็ถึงโรงแรมครับ เช้านี้พวกเราไม่ต้องขึ้นรถทัวร์กันแล้วครับ Universal Studio Japan Osaka ถึงจะชื่อ Universal แต่ไม่มีความเศร้าใดๆครับ มีแต่ความ รอให้ป้ายมันหันมาแล้วก็ถ่ายรูปกัน คล้ายมันเป็นคนคิด ที่แรกที่เรามาก็คือโซนฮอกวอตส์และแม่มดน้อยโดเรมี หลังจากนั่งรถมานานจากชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4พวกเราก็มาถึงบ้านแหวนหางดงไม่ใช่ ร้านโอลิแวนเดอร์ที่มีขายไม้กายสิทธิ์อู้ยตอนนั้นคุณนายก็ตื่นเต้นมากนี่คุณลุงนี่เป็นคนอีสานนะฮะ เพราะว่าอยู่ร้านโอลิแวนเดอร์ ถ้าอยู่เหนือก็โอลิแวนเจ้า ใต้ก็โอลิแวนนี่น้องบ้าผัดพรือ หลังจากได้ไม้กายสิทธิ์ที่โดนใจ เราก็มาทดสอบพลังเวทมนต์ในร่างกายของเรากันฮึจับอึบจุบโอ้ยหนูไฟแรง มาตาผมบ้างจับปุ๊บปุ๊บ สงสัยไขมันช่องท้องมันจะไปบดบังแหล่งกำเนิดเวทมนต์ หลังจากนั้นเราก็ได้เจอสัตว์พิเศษใส่ไข่ฮิปโปกรีฟ น่ารักมาก แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อจบหลักสูตรที่ฮอกวอตส์ครับ ส่วนนี่คืออาจารย์ใหญ่ผู้มีตำนานการฆ่าฉลามด้วยมือเปล่า จากนั้นเราต่อคิวเพื่อไปเยือนโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีเกือบทุกคน คุณเจนี่ก็บอกอย่ามัวแต่ยืนถ่ายรีบๆเดินเข้าไปได้ละ ไป ผมก็ได้หวนนึกตอนสมัยผมยังเรียนอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จบกับฮอกวอตส์ไป จากนั้นเราก็ไปทานข้าวครับ เติมพลังเสร็จเราก็ไปกันต่อที่ Jurassic Park ในนั้นก็มีการโชว์แรปเตอร์ตัวเป็นๆเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะ หมดแรงนะ เดินเล่นกันอีกสักพักครับ เราก็มายังโซน Super Mario World ซึ่งผม happy มากเพราะว่าผมเล่นเกมไงฮะอ๋อ คนนี่แบบ ตัวเท่านิ้วโป้งครับ มันใหญ่มาก นี่เห็ดเด้งดึงเห็ดเด้งดึง คุณสรชัยกับคุณเจทาก็บอกน่ารักดี ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหม โซนถัดมาก็คือโซนดองกี้คองครับ ถ้าเราตีกลองตรงจังหวะก็จะมีแรดแลมบี้นี้ออกมากู่ร้องดีใจกับเราอะ จากนั้นเราก็มาดูโชว์ Water World กันอีกประมาณเกือบชั่วโมงครับ มีทั้งการขับเรือเจ็ตสกีระเบิด ตื่นเต้น จากนั้นเราก็ทัวร์ซานฟรานครับ ที่ไม่ใช่ซานฟรานรีเวิลด์นะฮะอันนั้นมุก นิวยอร์กฮอลลีวูด รวมถึงนี่ครับ มินเนี่ยนพาร์ค แก๊งพี่กล้วยนี่เขาก็มาเต้นต้อนรับเรานะครับ กุตุ๊กติ๊กน่ารัก ผมอยากรู้มากเลยคนข้างในเป็นใครทำไมตัวเล็กจัง ในนี้เหมือนสั้นๆ แต่ความจริงเราเดินกันจนเกือบหมดแรงฮะ คุณสรชัยก็มีความคิดว่าอยากจะลองรถไฟเหาะสักที คิดอีกที อย่าดีกว่าเนาะ แล้วก็ลาก่อนครับ Universe ไม่เศร้าสตูดิโอ จริงๆ ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าไปหลงรถไฟญี่ปุ่น แต่ว่าก็ช่วยกันหาทางกลับมา แล้วก็มาสู่โรงแรมครับ หลังจากอาบน้ำเก็บของ เราก็ไปกินร้านลับที่คนญี่ปุ่นต่างยกนิ้วให้ ชื่อร้าน Two Sam Up ชื่อร้านก็มาจากการเล่นคำ Two Thumb Up นะครับ สำเนียงญี่ปุ่น แล้วก็แซมที่แปลว่าอเมริกา ส่วนตัวแผ่นเมนูก็เป็นญี่ปุ่นล้วนครับ ก็เลยต้องใช้ Google Translate ช่วย และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ นี่ <laughs> อร่อยมาก แล้วก็บังเอิญไปเจอร้านรสเร่มันเผาหวานแถวโดทงโบริครับ ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมันเผาหวานมาเลย อีกแล้ว <laughs> มีแต่ของอร่อย กลับมาโดทงโบริรอบนี้เจอคนดังระดับโลกครับนี่พี่จองเสียดายไม่ได้เจอพร้อมคันแลน แล้วก็ไปเดินเล่นส่งท้ายโดทงโบริในคืนสุดท้ายก่อนจะกลับประเทศไทยครับ อย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับคือบ้านเมืองเขาสะอาดจริงๆครับ ปราสาทโอซาก้า โอซาก้า บอกทำไม จบทริปนี้ไปแน่นอนครับ ผมมั่นใจว่าผมน้ำหนักลงหลายกิโลแน่ เพราะเดินแต่ละที่นี่ไกลเหลือเกิน แต่ก็เพลินๆได้ cardio แล้วเราก็มาถึงตัวปราสาทโอซาก้ากันครับ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ บรรยากาศร่มรื่น หลายคนครับก็เดินหามุมถ่ายรูป แล้วเราก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกว่าเราได้มาถึงแล้ว ปราสาทโอซาก้ากากากา อีออนมอลโอซาก้า ห้างคนไทยครับ อันนี้ก็คือเจ้าของเนี่ยได้ดิบได้ดีที่ญี่ปุ่นก็ยังไม่ลืมว่าเมื่อก่อนคนแถวบ้านเขาเรียกเขาว่ายังไง ก็เลยตั้งชื่อห้างมาเลยครับอีออนอีออน คุณลองดูทางเข้ายังมีภาษาไทยเลย สาเหตุที่เรามาที่นี่กันก็เพราะว่าในข้างหน้าที่เป็นเวิ้งน้ำตรงนั้น มันคือที่ตั้งของสนามบินคันไซที่เราจะบินกลับกันนะครับ นี่แอบส่องเครื่องบินตอน landing ครับ มีกล้องหยอดเหรียญบริการอยู่ แล้วเราก็มาลอง food court ของญี่ปุ่นครับ ซึ่งโหดีงามพระราม8พระราม9สุดๆ นี่คือร้านข้าวแกงกะหรี่100ชั่วโมงที่ผมเลือกทานครับ นี่ครับ <laughs> ทาโกยากิเหมือนเดิม เราก็กินที่เราเลือกครับ ชอบอะไรก็กินอันนั้น และปิดท้ายด้วยการมาไดโซะที่จริงใจ ทั้งทริปครับ คุณสรชัยบอกมาญี่ปุ่นนี่ไม่ขออะไรมากเลย ขอปลอกแขนไปขี่จักรยาน แล้วก็ที่ล็อกแว่น แค่นั้นสบายใจละ สนามบินค้นใสมหาสารคามเฮ้ยโอซาก้า ปิดท้ายทริปครับก็บินจากโอซาก้าไปลงสุวรรณภูมิ นอนพักหนึ่งคืนเพราะไม่มี flight แล้วก็บินกลับเชียงใหม่ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทริป 7 วัน ญี่ปุ่นครั้งแรกของเราทั้ง 3 คน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันอาจจะเวลาจำกัดเพราะไปทัวร์ทุกอย่างก็อาจจะเร่งนิดนึง แต่ว่ามันก็ได้ไปหลากหลายที่ครับ แล้วเราก็ได้รู้ว่า อ๋อ การเที่ยวต่างประเทศมันเป็นแบบนี้นี่แหละ มันก็มีบางเรื่องครับที่ผิดพลาดบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง หรือว่ามีความสุข happy ตื่นตาตื่นใจ แต่ทั้งหมดสำหรับผมนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก แล้วก็หวังว่าจะได้ไปกันแบบนี้ในอีกหลาย ๆ ครั้งครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ